อยากลองของสักทีจะดีจริงเหมือนรีวิวหรือเปล่า ส่วนมากลูกค้าของบุษบาจะเข้ามาเพราะอยากลองของค่ะ คุณผู้หญิงท่านนี้ก็เช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้บุษบาอึ้งสุดๆ คือตอนนั้นคุณผู้หญิงเลือกเช็คทั้งเจาะลึกทั้งเต๋าแถมตัดสินใจรับกำไลไปบูชาทันทีที่อาจารย์ดูเสร็จทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก จริง ๆ คือถ้ามาทรงนี้บุษบาปักธงแล้วค่ะว่าน่าจะเชื่อใจและอ่านรีวิวร้านเรามาเยอะจริง ๆ แต่เปล่าเลยทุกคนคุณผู้หญิงมาเฉลยตอนที่เขาปิดดีลงานใหญ่ได้แล้วว่าแค่อยากลองของ แต่ตอนนั้นที่ตัดสินใจเร็วเพราะรีบมาก อยากเอาเวลาไปโฟกัสกับงาน ตอนที่ฟังคืออึ้งรอบสองค่ะ รู้เลยว่าดวงเขามาจริง ๆ เหมือนมันถึงเวลาที่เขาต้องได้รับสิ่งนี้ เพราะสิ่งที่คุณผู้หญิงท่านนี้ทำเป็นเรื่องที่สำคัญแต่บุษบาไม่เคยบอกใคร นั่นก็คือการตัดสินใจที่รวดเร็วค่ะ เรื่องนี้อาจารย์บอกบุษบามาเสมอเลยค่ะ ว่าถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ไวๆการตัดสินใจเราก็ต้องไวเช่นกัน ถ้าเรามัวลังเลผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะออกมาแบบนั้น อย่างคุณผู้หญิงท่านนี้ อาจารย์ดูเสร็จปุ๊บรับกำไลปั๊บผ่านไปสี่เดือนเห็นผลทันใจสุดๆ